เอาได้ เอาเท่าที่ตอบได้
ไม่เอาครับพี่ส้มได้ยินข่าวเนี่ย
เออเท่าที่ส้มได้ยินเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าต้องระแวงอะไรหมดแล้วเนี่ย
ให้ส้มขยับใกล้
ส้มก็ยังใกล้ๆไหม
อ๋อ Happy Birthday ก่อน ของานที่ Happy Birthday ก่อน Happy Birthday เอาเลย ก็บอก Birthday ก่อน
ยกอะไร
Happy Birthday
ส้มพูดถึงงานวันนี้เป็นไงบ้าง
งานวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนด้วย แล้วก็เป็นวันที่ Nine Entertain ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยค่ะ ก็รู้สึกใช้คำว่าอะไรดีเหมือนโตมาด้วยกันกับ Nine Entertain ค่ะ ก็แบบว่าถ้ามีโอกาสก็มางานอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ดีใจมากๆที่ทาง Nine Entertain เชิญส้มให้มาร้องเพลงในวันนี้ แล้วก็มาเจอแฟนๆเยอะมากคือแบบคือการมางานแบบนี้เหมือนเราเราก็ได้เจอกับแฟนๆคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของแฟนๆคนอื่นด้วย แล้วแบบทุกคนช่วยเราร้องเพลงเราก็รู้สึกว่าดีใจจังที่เขาร้องเพลงเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อวยพรหน่อยอวยพรนายเอ็นหน่อย
ขอให้ Nine Entertain นะคะ อยู่คู่กับคนไทยอย่างนี้ไปอีกยาวนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชวนส้มมาอีกบ่อยๆค่ะ
ทุกสิ่งอ่าทุกซิงเกิลของส้มก็คือต้องขึ้นเวที
ใช่ ฉันจะต้องผูกผูกขาดผูกติดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะส้มเข้าเรื่องเลยดราม่าที่เกิดขึ้นสรุปว่ายังไงบ้างกับโบกี้เราได้เคลียร์ใจกันก่อนบอกว่าได้เคลียร์ใจก่อนขึ้นเวทียังไงเล่าเหตุการณ์ของพี่ฟังหน่อย
โอเค ใช่ หนูไม่รู้จะเล่าเหตุการณ์ยังไงอ่ะคือคือเราอะซ้อมมาตลอดสองอาทิตย์ คือแค่เรื่องคอนเสิร์ตมันก็เหนื่อยมากแล้ว แล้วก็พอมามีเรื่องมีเรื่องเนี้ยก่อนคอนเสิร์ตสองวัน มันก็มันก็ต้องคุยกันแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่มีทางที่แบบแกล้งไม่รู้แล้วไปขึ้นเวทีมันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็โตกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เคลียร์ใจกันหมายถึงว่าเราก็คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโบก็โบก็พูดเหมือนกับที่พูดกับพี่ๆนักข่าวอะค่ะว่าแบบเออมันก็มีเรื่องที่จริงไม่จริงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เรื่องอื่นๆหนูไม่ยุ่งแต่ว่าอย่างเรื่องของหนูอย่างเงี้ยโบเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเออแล้วก็โอเคไม่ได้ทำเออแล้วก็โอเค
บอกว่าอะไรนะไม่ได้ทำ
คือแต่ว่าถามว่ามันเคยมีเรื่องไม่เข้าใจกันไหมมันก็อาจจะเคยมีที่แบบโบบอกอะไรเงี้ยว่าแบบ เออแบบมีบางเรื่องที่ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจเรา เราก็เปิดใจเคลียร์ใจกันในวันนั้นแล้วมันก็จบแล้วค่ะ
แสดงว่าเรื่องที่ส้มเคยได้ยินมาก่อนแล้วใช่ไหมว่า
ไม่ไม่ไม่หนูได้ยินพร้อมทุกคนแหละค่ะหนูก็เห็นในทวิตเตอร์เป็นที่แรก
อ๋อก็คือเห็นในกระทู้ไอ้ในคำไอ้อันนั้นเหมือนกัน
ใช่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 
ไอ้ที่เราได้มีการถามเขาไหมหรือว่าเขามีอธิบายไหม
หนูไม่ถามอ่ะเอาจริงๆนะ วันนั้นอ่ะ หนูเข้าไปคุยกับโบด้วย energy ที่หนูไม่อยากให้มันเครียด เพราะหนูรู้สึกว่าเรื่องของหนูอ่ะ มันเบามากเลย หนูก็เลยเข้าไปด้วย energy ที่ว่าหนูรู้สึกว่า ไม่ต้องเครียดเรื่องเรา เราไม่เราไม่อะไรเลย แต่ว่าด้วยความที่ อ่ะ นั่นแหละคือเราอ่ะ เราก็เข้าไปด้วยด้วยการที่บอกมันว่าไม่ต้องเครียดเรื่องเรา น้องมันก็พยายามอธิบายว่าเออโอเค มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งก็โอเคค่ะ คุยกันจบแล้วมันไม่มีอะไร
ใครเป็นคนเริ่มอ่ะส้มใครเป็นคนเริ่มที่
ใครเป็นคนเริ่ม
เปิดเปิดเปิดประโยค
มันไม่เชิงเปิดประโยคค่ะ มันคือ มันต้อง คุยกันอ่ะ เออ มันรู้อยู่แล้วอะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราก็แค่ต้องเดินเข้ามาคุยกันแค่นั้นเอง
อ่าแต่แต่เรียกว่าหลังจากที่ได้คุยกันแล้วทุกอย่างมันปลดล็อกไหม
ใช่ใช่ก็
เห็นบอกว่าตอนคุยมีน้ำตาด้วย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ทำไมมันมันมันอะไรยังไงบ้าง
จริงๆมันอย่างที่บอกเราซ้อมหนักมาก โชว์มันเป็นโชว์ที่ใหญ่มาก ในเวลาที่สั้นมากเราต้องเราเราเครียดกันมาเยอะมากค่ะ ในช่วงสองอาทิตย์นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์มันจะอ่อนไหวนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็ทั้งเครียดเรื่องของคอนเสิร์ตร้องไห้กันไปเรื่องทั้งเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็รวมถึงแบบอย่างเรื่องที่เราเคลียร์ใจกันนะพอมันเคลียร์ใจปลดล็อกกันไป มันก็
มีน้ำตา
เออมันก็มีน้ำตาแหละอะไรเงี้ยนิดหน่อย
แต่เรียกว่าเป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆพอเขาคุยเสร็จแล้วเรามีติดค้างอะไรไหมหรือว่ามีพูดอะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ก็คือคุยแล้วก็จบแล้วเคลียร์แล้วในวันนั้น
ส้มกังวลไหมเพราะก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคนกลัวว่าคอนเสิร์ตมันจะไม่เกิดขึ้นจะเหลือแค่สามคน
สุขสันต์วันเกิด Nine ENTERTAIN ครับผมเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานฉลองวันเกิดด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่พวกเรา PERSES มามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้นะครับก็ยังไงขอให้
อ๋อ ไม่คิดว่าไม่นะ มันมาไกลกันถึงขนาดนั้นแล้วยิ่งพอคุยกันแล้วก็ก็อย่างที่แบบ คุยกันไปแล้วแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
Nine Entertain เป็นสื่อที่อยู่คู่วงการ
ก็เลยรู้สึกว่าพอมันไม่มีอะไรก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องโอ้โห
ไป
cancel คอนอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีอะไร
หลายร้อยหลายพันปีเลย
แต่พอเคลียร์จบคือมันไม่ไม่ไม่ติดใจเลยใช่ไหม
อ่าครับผม ปีเลย
ใช่ไม่มี
พอเคลียร์จบแล้วมันรักกันมากขึ้นไหมอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณตัวแทนจาก PERSES นะครับ
รักกันมากขึ้นไหมอ่ะเอาจริงตั้งแต่แยกกันไปยังไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่าไม่มีใครมีคิวที่จะมาเจอกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่โฟร์ควีนมาหนูก็ยังไม่ได้หยุดทำงาน แล้วก็เห็นตารางงานเพื่อนๆ ก็ยังไม่มีใครได้หยุดทำงานเลยอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้เจอกันอาจจะมีคุยกันบ้างแบบตามแบบเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าโฟควีน
จะเอกันทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เม้นกันไปเม้นกันมาบ้างอะไรนิดหน่อย
ส้มรู้สึกไงพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหลายคนก็แบ่งข้างกันว่าทีมส้มทีมโบกี้
ใช่
อุ้ยหนูไม่เห็นใครแบ่ง
ทีมอิง
ครับผมติดตามผลงานของทิกเกอร์และ PERSES ได้ทางช่องไหนฝากได้เลยครับ
ข้างนะ หนูว่าหนูว่าคนดู หนูว่าคนเสพข่าวมีวิจารณญาณมากพอค่ะที่จะที่จะแบบว่าอ่ะ
ก็ ขอฝากช่องทางการติดตามพวกเราด้วยนะครับที่ gnes underscore Tigger ครับแล้วก็
ใช้คำว่าอะไรอ่ะคือมันมาแค่เนี้ยข้อมูลมันมาเป็นแค่ทวิตเตอร์แค่นี้เองอ่ะ
PERSES underscore
มันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยอ่ะ
ครับ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะมีวิจารณญาณมากพอที่จะแยกแยะได้ว่ามันคืออะไรยังไง
ส้มอาจจะคิดว่าเหมือนเป็นการพูดลอยๆอะไร
วันนี้ขอบคุณทิกเกอร์แล้วก็ PERSES นะครับผมจาก
ใช่ใช่ใช่
G
เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เห็นอะไรอะไรเงี้ย
แต่เรียกว่าสุดท้ายมิตรภาพก็คือเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อ่าใช้คำว่าเหมือนเดิมที่เปิดใจกันมากขึ้น เพราะว่าบางเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ เราก็ได้มาคุยเออ
โอเคเรียกว่าหลังจากนี้ก็คือทำงานร่วมกันได้
ใช่ค่ะ ทำงานได้อยู่แล้วค่ะสบายมากเลยค่ะ
เออ
เพราะว่า มันมันอยู่ในวงการเออใช่ใช่มัน
มันโฟลอยู่แล้วเออ
ก็คือว่าพอมันประสบความสำเร็จนี้ก็อยากจะมีต่อซีซั่นสอง
โฟลว์อยู่แล้ว
เออ
อยากมีหนูอยากมีหนูอยากมีถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสมหนูก็เชื่อว่ามันก็มีได้
แต่หลายคนเชียร์เยอะนะว่าไม่มีรอบสองให้มีอีกรอบนึง
เออ
หนูก็อยากมีหนูก็อยากมีหนูก็อยากมีแต่ขอหายเหนื่อยก่อน
เขาอยากดูอีกโฟควีนเนี่ย อ่าโอเค
เพราะว่าโอ้ตอนซ้อมตอนนั้นก็คือแบบว่า อยากมีเวลามากกว่านี้อะไรเงี้ยเออ
จริงๆถ้ามันมีถ้ามันมีรอบสองมาอย่างเงี้ยเราต้องเคลียร์คิวยังไงเพราะแต่ละคนก็คือคิวแบบ
เออฟิวทองเวิร์ด
คิวสวนไปสวนมา
หนูว่าต้องหนูว่าต้องต้องแบบวางแผนกันล่วงหน้าค่อนข้างนานนิดนึง อันเนี้ยจริงๆก็วางแผนล่วงหน้าสองปีอยู่นะ
จริงเหรอ
เออ
ใช่
โฟควีนเนี่ยนะ
ใช่สองปี
อ่ะแล้วถ้าจะมีอีกอ่ะถ้าจะมี
ล่วงหน้าสองปี
restage อีกเอาไหม
ได้หนูได้อยู่แล้ว หนูสนุกอยู่แล้ว ยิ่งแบบมาลองใช้ชีวิตด้วยกันน่ะ เราก็ได้รู้จักแต่ละคนในมุมที่เราไม่เคยรู้จักนึกออกปะเพราะว่าสองอาทิตย์ที่เราซ้อมกันมามันเหมือนใช้ชีวิตด้วยกันน่ะเออ
อ่ะอย่างนี้ถ้ามีการจ้างงานโบกี้กับส้มสองคนเรา happy เป็นคู่ดูโอ
ได้ก็จริง ๆ ดู Line Up Festival ก็มีหลายงานที่เราก็เล่นต่อๆกันก็มี
อ่าอ่าเกิดกันได้
ใช่หนูไม่มีอะไรเจอกันหลังเวทีก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว สบายมากมันแบบ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยสวย